สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ vip เช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม ห้ากับแปด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สอง สาม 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 หก สาม แปด นะ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม แปด แปด สาม นะ ศูนย์ สาม สาม ห้า แปด สอง ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ สาม หรือจะ ศูนย์ สาม ห้า ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ จับคู่ก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เนาะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์มาเหมือนกันทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ